สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่าน
อ่าคุณชายดำค่ะวันนี้บวงสรวงอย่างเป็นทางการ
มามามา
The Outing เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะเรื่องนี้
เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับสามครอบครัว
ไม่ต้องเจอเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับคนยี่สิบสอง คนสามครอบครัวที่ทำเอเจนซี่โฆษณา แล้วก็ทั้งสามครอบครัว นี้เนี่ยฮะพาพนักงานและครอบครัวมาเที่ยว outing ที่เขาใหญ่ นะครับมาเที่ยวเขาใหญ่แล้วก็ค้นพบว่าทั้ง ยี่สิบสอง คนนี้ มีปัญหาทางความสัมพันธ์หมดเลยทุกคน มีชู้หรือโดน โดนทิ้งไปคบกับคนอื่นหมดเลยครับทั้ง ยี่สิบสอง คนใน สี่ วัน สาม คืนนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ ดูเดือดเล็กน้อยนะครับดูเดือดเอ่อเล็กน้อย
ไม่น้อยค่ะ
<laughs> นะฮะ นะเล็กน้อย
เออเรื่องราวมันจะยุ่งเหยิงขนาดไหนคะเพราะด้วยนักแสดงเยอะมากเลย
ครับก็ คือคือมันมีวิธีเล่าเรื่องอยู่นะเมื่อกี้ตอนแถลงข่าวไม่ได้พูดถึงว่าทุกเรื่องเอ่อทั้งเรื่องนี้จะมีสิบสองตอนจะเล่าทีละสี่ตอน ในสี่ตอนนั้นจะเริ่มต้นเหมือนกันและจบเหมือนกันคือเริ่มต้นคือทุกคนมาเที่ยว outing และจบคือทุกคนนั่งรถกลับครับ
อ่า
ไม่มีการฆ่ากันเหมือนเหมือนเรื่องก่อนๆมาของผมนะครับแล้วก็ทุกๆสี่ตอนก็จะเป็นสี่กลุ่มอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันนั่นแหละครับแต่เล่าผ่านมุมมองของคนแต่ละกลุ่มไปนะครับก็
อ่ะ
ก็จะแซบๆนิดหนึ่งครับ
เอออย่างเรื่องนี้ใครเป็นอะไรยังไง
ใครเป็นอะไรยังไงอ่ะ
บอกเล่านิดนึงได้ไหมคะ
ใครเป็นอะไรยังไงบ้างเอาสักสักสองสามคนมา
เออเอาเป็นชุดชุดตอนของตัวเองก็ได้ค่ะ
งั้นก็เราก็เอาสามหนุ่มแม่อย่างนั้นน่ะ
ตัวแทนมา
เอาสามหนุ่มเนี่ยเอาเอาหัวหน้าครอบครัวทั้งสามเนี่ยคือ ก็คือพี่เพทายพี่ซีนพี่แจ็คเนี่ยก็เป็น
เล่ากันเล่าทั้งวันเลยนะ
สามผู้ใหญ่เล่าเล่าให้ฟังครอบครอบครัวตัวเองมีใครกันบ้าง
พอสังเกตพี่ซีน
นะอ่ะ
เอาบ้านเอาบ้านบ้านนันก่อน
บ้านผมอะครับบ้านผมเมียหนึ่งลูกสามครับ
มา เออเมียหนึ่งลูกสาวเอ้ยดูเป็นคน
ครับผม ภรรยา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 แม่เลี้ยงแต่ว่าไม่ได้เป็นแม่ไม่ได้เป็นแม่ของลูก
อ่า อ่า
แต่ว่า
คือมีลูกอยู่แล้ว
คือมีลูกอยู่แล้วใช่ครับแล้วก็มีภรรยาใหม่
เออ อ่า
ครับผมแล้วก็มีลูกสามคนหนึ่ง หนึ่ง
อ่ะใครอีกลูกลูกลูกอยู่ไหนเนี่ยลูกลูกเนี่ยลูกลูก
สอง สามเนี่ยครับ
อ่า
คนละแม่กับที่ที่ที่มามามา
คุณมีเมียเมียเยอะไง
ไม่ต้องพูดตัวละคร
แต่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 ได้ยินว่าคุณมีมีมากกว่าเมียด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนี้เดี๋ยวไปเล่าดิพี่เล่ากันหมดดิเล่าหมดดิเออแต่ว่าก็
เออเออเดี๋ยว spoil
ก็จะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องราวที่ เกี่ยวกับผู้ชายแบบหนึ่งครับที่ประมาณนี้ไม่ต้องพูดพี่เพทายเดี๋ยวถึงเวลาพี่พี่ได้พูด
เออ
อ่าแซวกูตลอดก็ก็มันจะเป็นเรื่องราวที่ผมว่าผมว่า เราเห็นกันในสังคมบ้างแต่ว่า อาจจะ ไม่ค่อยพูดกัน
เป็นคนดีไหมเป็นคนดีไหม
อะไรนะครับ
เป็นคนดีไหม
ดีหลายเท่าเลยครับ
ดีเลยครับ
ดีหลายเท่าเลยครับ ครับผมเลยมีลูกหลายคนหน่อยครับ ก็ แต่ว่าก็ก็ก็ผมว่าผมว่าอย่างหนึ่งคืออย่างที่พี่อดัมพูดแล้วทุกคนพูดมาตลอดคือมันจะ reflect มันจะ reflect สิ่งที่ dark side ของมนุษย์ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีหลาย ๆ อย่างที่เรารู้กันแต่เราไม่พูดทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเราอยู่ในสังคมที่เราพูดกันว่าเป็นเมืองพุทธ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะค่อนข้างตีออกมาให้เห็นว่ามีแบบนี้นะ พูดกันได้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครอบครัวแรกก็สนุกแล้วครอบครัวต่อไปค่ะ
บ้าน
ครอบครัวต่อไป
บ้านภูผานะครับ
ไหนบ้านบ้านนี้มีใครครอบครัว
ภูผามีเมียเป็นแอนนี่นะครับ เป็นเชลลี่นะครับ แล้วก็มีน้องสาว
อยู่ไหนพี่
น้องสาวเป็นเจนิสนะครับแล้วก็น้องแพนนะครับแล้วก็ลูกชายนะครับเราพูดใจละ อ่าลูกชายแล้วก็มีลูกน้องเขยเขยนี่เขยอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นบ้านของ
บ้านนี้ยังไงคะ
บ้านภูผาไม่มีอะไรครับ เป็นเป็นบ้านที่น่ารักจริงๆเป็นบ้านที่อบอุ่นมาก อ่าแต่ก็แต่ก็ ผมว่าภูผาเป็นตัวแทนของพ่อบ้านใจกล้าคนหนึ่ง นะฮะ
เป็นตัวแทนของแม่บ้านใจกล้าคนหนึ่ง
ใช่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของแม่บ้านใจกล้า
ถ้าถ้าทุกคุณคุณสองคนใจกล้ามาเจอกันต้องหน้าด้านใส่ด้วยกันหรือเปล่าอย่างนี้
ใช่ครับ อ่าโดยประมาณนะฮะก็จะมีมีเรื่องราวหลาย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 เรื่องในในบ้านของภูผา
แล้วก็อาจจะไปอยู่ที่ลูกหรือยังไงครอบครัวนี้
ใช่ครับเรื่องราวก็มา
อันนี้ก็จะเป็นสายแบบ
โซนหนึ่งอีก
น่ารักน่ารัก
ใช่ครับก็มาอยู่กับผมแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนๆแล้วก็แฟน
คือในเรื่องมันก็ก็จะมีความ dark ของมัน แต่ว่าก็เราเราเราคิดว่ามันก็จะมีความใสคือมนุษย์มันไม่ได้มีแค่อารมณ์อารมณ์เดียวอะมันมีทั้งดีและชั่ว เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ผมว่าในด้านของที่ที่น้องเล่นเนี่ยก็จะเป็นสายแบบดูแล้วยิ้มยิ้มน่ารักน่ารักนะครับ
ยิ้มมากเลย
ยิ้มยิ้มยิ้มเนาะยิ้มยิ้มเนาะ
แต่เราเป็นแล้วว่ายิ้มแค่ไหน
ยิ้มยิ้มออฟเยอะครับ เป็นเรื่องแบบ การคุยกันของแต่ละครั้งมัน มันจะตีแผ่ คู่รักจริง ๆ มันไม่ใช่การคุยแบบบท มันคือคุย deep talk ด้วยกันเรื่องความสัมพันธ์
เรื่องนี้ไม่มีไม่ไม่มีเลือดเนาะ เพราะที่ผ่าน
มีครับมีเรื่อยครับมี
มีเลือดอยู่
มีเหรอครับ
มี
เรื่อยครับ
นี่ค่ะ
มีเหรอครับ
มีเรื่อยครับ
เจนี่
ใช่ไหม
เจนี่มีอะไรอยากพูดไหมคะ
ก็ก็เป็นความแซ่บเอ่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ก็อยากให้ติดตามดู เพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เรื่องแซ่บๆ
เลือดมากเลือดน้อยเดี๋ยวว่าอีกที
เยอะเลยค่ะ
อ่ะมาอีกบ้านหลังหนึ่งดีกว่า
บ้านต่อมาบ้านต่อมา
สวัสดีครับบ้านทอรัสครับผมก็จะมี
อ่า
ลูกสาว
เออ
น้องชาย
เดี๋ยวทำไม ทำไม
ใช่
น้องชาย
ทำไมหน้าหน้าไม่เหมือนหน้าไม่เหมือนพี่
ลูกสาว
น้องชายแล้วก็จะมีเลขาอีกคนนึง
เลขา
นี่มีเลขา
คุณโอบคุณโอบคุณโอบเลขาด้วยไหม
อ่ะเลขาเลขามาแน่เรื่องนี้เลขามาแน่อะยังไงคะ
ใช่ บ้านนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกับว่าเรื่องราวมันจะเอฟเฟกต์จากอดีตมากกว่าของตัวในตัวทอรัสเองแล้วมันก็จะมาเอฟเฟกต์กับคนรอบข้างกับลูกกับน้องกับเลขากับอะไรพวกนี้ครับก็ก็มันจะ นี่ก็
หนูไม่ชอบพ่อ
เอ่ออะไรประมาณนี้ครับผมมันจะพ่อก็จะแบบ เป็นจุกจิกเพราะเราเคยผ่านอะไรมาเราเห็นอะไรมาเราเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วเราก็จะมาแบบกลัวว่าลูกเราจะไปเจอกลัวว่าคนอื่นจะไปเจออะไรเงี้ยก็จะแบบกลายเป็นคนจุกจิกโดยเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะฟังก์ชันของเลขายังไงคะ
เลขา
เลขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก
ใช่
ตั้งใจขนาดไหนคะ
ตั้งใจมากค่ะนั่นแหละค่ะ
เออ
ค่ะ
ทำทำเกินหน้าที่เลขาไหมคะในเรื่อง
ก็ไม่แน่นะคะ
เลขาต้องทำหน้าที่นั้นหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ซักผ้า
Never Never
ซัก ซักผ้าให้บอสไม่ซักเหรอ
ทำอะไรบ้าง
ซักยู for sure ค่ะ ค่ะ
อันนี้กลุ่มนึงก็เดี๋ยวต่อไปเป็นกลุ่มมีกลุ่มพนักงานด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แก๊งแก๊งพนักงานอีก
ได้
ใช่ไหมไหนนะแก๊งพนักงานมีใครบ้าง
แก๊งพนักงาน
พวกพนักงานไหนเชิญเชิญหน่อยพนักงาน
ค่ะ
นี่นี่แก๊งแก๊งพนักงานฝึกงานทั้งหลายแหล่นะฮะ นี่เฮ้ยเฮ้ยคุณลูกเจ้าของบริษัทเนี่ยคุณไปแจมกับพนักงานด้วยเหรอ
อันนี้คือพนักงานที่ไป outing กันอ่ะเรื่องราวอลวนเกิดขึ้นยังไงคะ
ครับจริงๆมันคนละเส้นเรื่องกันซะส่วนใหญ่เนาะแต่ของผมเนี่ยจะเป็นในเชิงว่าแบบเรามีแฟนเป็นลูกสาวของ เจ้าของบริษัทมันก็จะมีปัญหาที่ว่าเราต้องเราต้องเคลียร์ในตอนที่เรากำลัง outing
ครับส่วนของผมนะครับก็บอกไม่ได้เลยว่าผมได้กับใครนะครับ ได้หลายคนครับในเรื่องนี้นะครับผมก็ ใช่ครับก็เลยต้องอ่านหนังสือธรรมะครับช่วงนี้เพราะว่า
ถือ
เฮ้ยมาจากไหนมาจากไหน
มีแต่กาเมครับกาเมครับผมครับผมก็อยากจะอยากจะฝากติดตามนะครับว่าสนุกแน่นอนครับ
เออ
ก็จริงจริงๆแล้วเดี๋ยวนะ ผมขออภัยนะยี่สิบสองคนเดี๋ยวนะในยี่สิบสองคนนี้ จริงๆนะ มีคนไหนในเรื่องนี้ที่ ไม่มีเซ็กส์บ้าง ยกมือหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร คน
อันนี้หมายถึงในในบทใช่ไหม
ในบทในบทในบท ที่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 ยกนั้นมีคนโกหกอยู่ ระดับหนึ่ง ที่ยกนั้นมีคนโกหกอยู่ระดับหนึ่ง
ตีซ่ายกมือ ตีซ่า
ไม่ใช่
สามารถพัฒนากับตัวละคร
เดี๋ยวของคุณมันมัน
ได้ไหมสักครั้งสักครั้งหนึ่งก็
เดี๋ยว เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนดู
ใจมากค่ะ
แต่แต่เรื่องแต่แต่เรื่องนี้มันมีมันมีเรื่องของความสัมพันธ์พอมันมีความสัมพันธ์มันก็มีเซ็กซ์เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ ระดับหนึ่งแต่ว่ามันมันในคนละมุมมองหมดเลย ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
จริงๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของ แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยครับ
น่าใช่
ผมที่มาเล่นกับคุณชายเนี่ยเพราะว่าได้ได้คุยกับคุณชายครับแล้วก็คุยเรื่องถึง แอล จี บี ที คิว พลัส ว่าแบบเอ่อ pain point ของเขาคืออะไรอะไรเงี้ยเราได้แชร์แล้วก็ได้สร้าง character ตัวเองขึ้นมาด้วยครับแต่บอกไม่ได้ว่าอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยว spoil
ครับ
นะคะอ่ะทางฝั่งนั้นผ่านเรื่องราว Remember มันกันมาแล้วยังไงบ้างพอมาเล่นเรื่องนี้
ก็ ดีใจมากค่ะที่เรื่องนี้ไม่ต้องตายแล้ว แล้วก็ดีใจอีกเรื่องหนึ่งคือไม่ต้องเก็บความลับขนาดนั้น เรื่องที่แล้วก็คือไม่กล้าพูดอะไรเลย
เรื่องนี้สบาย
เรื่องนี้สบายก็อย่างเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกค่ะที่ได้เล่นเป็นคู่หญิงหญิง ใช่
หญิงหญิงด้วย
ใช่คู่กับพี่แตงกวา
แล้วทำไมคุณอยู่กันห่างไกลจังคุณเป็นคู่
ห่างกันสักพัก
เราควรจะดีสักกว่า
เออ อ่ะก็ต้องรอติดตามเนาะมีบ้านไหนอีกไหมคะผู้ชาย
อ่าน่าจะก็จะมีแต่ตอนนี้เขาพูดพูดไปแล้วนี่เขามีสามสามสามลูกสาวที่ที่เขาจะมีเอ่อ มีแบบว่าได้คุยกันมีความเกี่ยวเกี่ยวข้องกันระดับหนึ่งอันนี้ก็เป็นแฟนอันนี้เรียกแฟนแล้วก็มีสามสามนี่ฝั่งลูกสาว ฝั่งลูกสาวลูกชายเดี๋ยวมีฝั่งลูกสาวลูกชายอยู่
เป็นใครเนี่ย
เริ่มเริ่มเริ่มงง
อันแผนคนละใบกันใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ ไม่ไม่ไม่นี่เขาพี่น้องกันเลย อ๋อไม่ไม่แล้ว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 ตอนแรกมันเป็น
ครับผมรอติดตามครับก็มันพอเป็นนักแสดง ยี่สิบสอง คนเนาะผมรับรองว่ามันมีความสัมพันธ์แทบจะทุกรูปแบบเท่าที่คุณจะจินตนาการได้เลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะสามารถเข้าถึงมันได้แน่นอนครับ
เหนือความคาดหมายค่ะ
อ่ะคุณชายค่ะเรื่องนี้ใครจะได้คนดูจะได้รับอะไรกับ
โอ้ขออนุญาตขออนุญาต เอิ่มถามว่าคนดูจะได้รับอะไร ผมคิดว่าได้ ได้รับคำตอบของความสัมพันธ์ โดยทั่วไปของประเทศไทยอ่ะเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเขาอยากถ่ายด้วยก็ได้ได้รับคำตอบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครับใน สภาพของสังคมไทยในปัจจุบันนี้เรากำลังมุ่งไปสู่ทิศทางใด นะครับเอ่อมันเป็นกระจกเงาใหญ่ ๆ ที่สะท้อนภาพเหล่านั้น นะครับนอกเหนือจากความแซ่บความเข้มข้นดราม่าจัดๆนะครับเอิ่มก็จะเป็นในเรื่องของการสะท้อนนั่นแหละสะท้อนภาพของความสัมพันธ์ตั้งแต่ในครอบครัวพ่อลูกเอ่อผัวเมียนะครับพี่น้องเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อนกันเอ่อลูกพี่ลูกน้องกันความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบในเรื่องของเพศสภาพ ในเรื่องของเอ่อในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องทุก ๆ อย่างเลยแทบจะเป็นแบบแผนที่ความสัมพันธ์ของของคนไทยแล้วกันนะครับอยากให้ลองดูนะครับกับ The Outing ครับ สี่ วัน สาม คืนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ
เออได้ดูมันเมื่อไหร่คะ
ปลายปีนี้ครับน่าจะประมาณช่วงพฤศจิกายนครับโดยประมาณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ เอา insert ค่ะ insert insert คุณคุณ insert insert ยังไงยี่สิบสองคนนะคะ
เดิน เดินแล้วก็แบบตลกตบมือ
อ่าเดี๋ยวทุกคนเชิญเชิญนะ ให้เขา insert หน่อย นี่นี่คุณอยู่ข้างหน้านี่มาข้างหน้าตัวเล็กๆ
โยโย่ เริ่มแล้ว
สวยเกาหลีเข้าใจเกาหลีเข้าใจ เออไม่เป็นไรเธอคนเยอะมาก เออ เออ
แจ็คที่สบาย
ใช่
ไม่ต้องไปแบบไม่คิดอายระดับหนึ่งเลยนะ
เรามองเป็นตุ๊กตา ต่ำ
ไปเรื่อยๆงงงเออ งงเมอตัดตัดไปให้ทุกคนงงๆว่าเออจะมองกล้องแกอยู่นะ ใช่ค่ะ กล้องแก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ ขอกล้องนู้นด้วยกล้องนู้นด้วยโอ้โหเซลฟี่หน่อย พี่ดังเซลฟี่ อะไรพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อย
นี่
หมดไหม
เซลฟี่ยังไงหมด
เอาเบียดเข้ามาเบียดเข้ามา
นั่นคือฉันหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่ออกมา
ไปไปยัง
เลิศ ทำได้แล้วแพ้ทำได้ก่อนทำอยู่ก่อน
เดี๋ยวไปจอดกันละท่านแล้ว
Welcome to Star Society.